ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ ดวงรายเดือนมกราคม มาเช็คกันดูว่ามกราแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เลือกกองไพ่3กองตุ๊กตา3ตัวค่ะ ชอบกองไหนก็เลือกได้มากกว่า1กองด้วยนะคะ และไปคลิกดู time stamp ข้างล่างกันเลยนะ ว่ามกรานะคะในปีใหม่นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ไปเช็คพลังงานกันเลย สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่1ในหัวข้อ ดวงรายเดือนมกรานะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางสิ่งโชคชะตานะคะ จัดสรรใครบางคนเข้ามาในชีวิต เราก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วขณะที่เปลี่ยนจากคนแปลกหน้านะคะ กลายเป็นคนรัก แล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวเดียวกันในอนาคตเลยก็ได้ มันจะมาแบบปรับปรับฉับพลันนะคะ เหมือนพรหมลิขิตจัดสรรมาโดยเฉพาะ เป็นอะไรที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกถึงความพิเศษของการเชื่อมโยงตรงนี้มากๆ คิดถึงกันและกันตลอดเวลา อยากจะมีกันและกันตลอด แล้วมันมีบางอย่างที่ คุณกับเขาดูคล้ายๆกันนะคะ ดูมีความศีลเสมอกัน มีความชอบอะไรคล้ายๆ แล้วก็มีความคิดถึงความรักความผูกพันเท่าๆกัน หรือนะคะอาจจะมีใครนะคะที่เข้ามาจีบแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็มีหลายคนด้วยนะคะ บางครั้งมันมีการรบราฆ่าฟันนะคะ การแย่งชิง คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในช่วงเดือนนั้นนะ แล้วก็อะไรบางอย่างอะค่ะที่คุณรอคอยอยู่ก็จะได้รับ ใครที่ คบหรือว่าแต่งงานแล้วอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ ฮันนีมูนหรือว่าการเดินทางการใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบสวีทหวานแหววนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเด็กๆลูกๆเข้ามาด้วยก็ได้นะ สำหรับใครที่รอนะคะในเรื่องของการมีบุตร คุณจะได้รับนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณจะหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ใส่ใจเรื่องของความรู้สึกนะคะ การวางใจในด้านบวก เพื่อที่จะได้ดูแลนะคะ ตัวเองทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย เวลาที่มีความรักนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณจะใส่ใจนะคะ สุขภาพนะคะ ซิกแพคต้องมาหุ่นต้องดี ต้องไปฟิตเนส ต้องดูแลตัวเองนะคะ จะได้เหมือนแบบ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับทำให้ตัวเองมีความมั่นใจในเรื่องของรูปร่างหน้าตามากขึ้น และคุณจะมีความสุขอ่ะ คุณจะสุขแบบรู้สึกอิ่มเอมนะคะ พอใจมีพลังชีวิต พอมีความรักแล้วอะไรๆมันก็ดีอะเนาะ แล้วคุณจะเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันทำให้คุณได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในด้านที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน เขาอาจจะเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนะคะ จากที่เคยห่อเหี่ยว หรือบางคนอาจจะไม่เคยรักใครเลยอะ เหมือนเขาทำให้คุณรู้สึกถึงความ อ่อนเยาว์ ความเป็นเด็ก การรักตัวเองด้วย เพราะว่าคนที่เข้ามาเขาไม่ได้ให้แค่ energy ดีๆ หรือว่าความรักเท่านั้น แต่เขาให้ความแบบ รู้จักการวางใจ การรู้จักคิด รู้จักมีมุมมองในชีวิต แล้วก็เป็นพลังชีวิตให้แก่กันและกันด้วยนะคะ เพราะงั้นมกราเป็นเดือนที่ดีปังอลังเวอร์ กับคนกองนี้ยินดีด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับคุณจะมีแต่ความสุขอะมีแต่ความรัก มีแต่การดูแล การเอาใจใส่ตัวเอง การให้ความสำคัญทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวของคนที่คุณรัก แล้วก็ระวังนิดคือคุณอาจจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้แอบหึงหวงหรือว่าขัดแย้งกันบ้างในบางเรื่อง แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็มีเหตุผลพอสมควรนะคะ จะไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้มีปัญหากันใหญ่โต และบางคนมีพลังงานของรักซ้อนนะคะ ที่คุณยังเคลียร์กับรักเก่าไม่จบ มันทำให้โอกาสในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้เนี่ย ต้องชะลอไปก่อนสักระยะหนึ่ง แต่แน่นอนนะคะว่าความรู้สึกเนี่ยมันยังคงมีให้กัน แล้วก็ยังคงรู้สึกถึงการแบบรอคอยการคอมมิตเมนต์ระหว่างกันและกันอยู่ เพราะงั้นนะคะ มกรานี้ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ ห่วงแค่จะบริหารตัวเองยังไงให้ดูดี มีความแบบเตรียมพร้อมนะคะสำหรับความรักดีๆที่จะเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ลุ้นนะคะว่าใครที่เหมือนกับรอการแต่งงานหรือว่าการมีเบบีนะคะ ก็มีสิทธินะในเดือนนี้ที่จะได้รับนะคะ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและตั้งใจเอาไว้ ใครที่อยากเช็คพลังงานดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ ดวงรายเดือนมกราคม มาเช็คพลังงานนะคะ เดือนมกราจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณจะ มีเรื่องของโปรเจกต์นะคะ การงาน การเงิน อะไรที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหานะคะ เรื่องความรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความแบบเจ็บปวดการที่ยังไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะไปเด่นการงานนะคะ แล้วก็ใครที่เหมือนมีโมเมนต์รักทางไกลอะไรพวกนี้อาจจะมีการเลื่อนนะคะในเรื่องของระยะเวลาการเดินทางมาเจอกัน หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกันมานะคะ เกี่ยวกับการตกลงนะคะ การเดินทางมาที่มันแน่นอนมากขึ้นกว่าเดิม ก็เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เหมือนกับคุณต้องเผชิญหน้ากับความกังวลใจหรืออะไรที่คุณเองไม่แน่ใจอะว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย มันจะขาวหรือมันจะดำ มันเป็นช่วงที่คุณจะได้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ ในชีวิตนะคะ เป็นการรีเซ็ตนะคะ เรื่องราวเก่าๆ ความเจ็บปวด ความชอกช้ำอะไรต่างๆ แล้วก็การปรับความเข้าใจนะคะ การแก้ไขปัญหาที่เคยมีกับคนรักด้วย แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันจะเป็นไปในแง่มุมของการค้นหาความหมายชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณตั้งโจทย์เอาไว้ใน 1 ปีหลังจากนี้ มันจะเป็นการลง detail ทีละอย่างทีละอย่างที่คุณต้องการ เหมือนคุณตั้งเป้าเอาไว้ว่า คือปีหน้าเนี่ยอาจจะแบบอยากได้รถ อยากไปเรียน อยากจะท่องเที่ยว คุณก็จะเหมือนเขียนออกมาค่ะ แล้วก็ list เอาไว้ว่าจะทำช่วงไหนช่วงไหน แล้วก็อาจจะมีการเหมือนขอพรน่ะว่าอยากจะได้รับสิ่งเนี้ย ขอให้แบบได้รับได้ไหม ขอคู่ก็ได้นะคะ ขอคู่ครองดีๆ ที่ไม่มาทำร้ายจิตใจกัน อะไรแบบที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องงานนะคะโอเค เรื่องงานโอเคนะ เรื่องเงินก็ถือว่าโอเค แต่ว่าชีวิตน่ะจะเจอกับการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์รอบตัว หรือว่าโจทย์ในการมองชีวิต ตัวคุณจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้ความสำคัญกับชีวิตคุณมากขึ้น คุณจะรับรู้ถึงศักยภาพบางอย่าง ความสามารถ พรสวรรค์ หรือว่างานที่เหมาะกับคุณนะคะ มันจะมีพลังงานความลึกลับในตัวของคุณเองที่เหมือนเตือนออกมาว่าคุณต้องไปทำตรงนี้นะ คุณต้องไปที่นี่นะ แล้วคุณจะได้งาน คุณจะได้เงิน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ เป็น The Sun ที่สดใส บางคนนะคะให้ระวังนิดนึง มันมีพลังงานนะว่าถ้าหากคุณอยู่ในความรักที่มันซ้อนทับแล้วมันไม่ชัดเจนเนี่ย ขอให้ระวังเรื่องการตั้งท้องการมีลูกนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณผูกมัดระยะยาวโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่พอมันลับๆไปแล้วอ่ะ มันจะเปิดเผยไม่ได้เลยอ่ะ เพราะงั้นสิ่งนี้ให้เช็คดีๆนะคะว่าคนที่คุณดิวด้วยนะ เขาไม่ได้มีใครใช่ไหม แล้วก็อย่ารีบปุบปับนะคะ มีเบบีโดยที่ไม่ได้เช็คเรื่องราวอะไรของอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีก่อนในเรื่องของการเดินทางก็มีบ้างนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนสักระยะหนึ่ง ส่วนคนที่ดิวรักทางไกลอะค่ะ มีโอกาสที่จะคุยกันเรื่องของการเดินทางมา ว่าจะได้เลื่อนนะคะออกไป หรืออาจจะได้แบบมาหากันในเร็ววันมากขึ้น คือมันจะมีเลื่อนเข้ากับเลื่อนออกนะคะ แต่ว่าจะมีการคุยเรื่องการเดินทางแน่ๆ แล้วมันไม่ค่อยน่าลุ้นเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เพราะมันยังอยู่ในจุดที่แบบนิ่งๆอ่ะ มันยังไม่มีการเคลียร์ ยังไม่ได้คลีนนะคะว่าตกลงจะเอายังไง จะไปต่อ จะหยุดกันตรงนี้หรือว่ายังไงดี แต่ว่าทั้งหมดนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของการรักษาความสมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะต้องปรับตัวในเรื่องของความรัก ความรู้สึกเยอะมาก บางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือน ต้องปรับตัวกับครอบครัวของอีกฝั่ง หรือความแบบไม่ลงรอยกับครอบครัวของอีกฝั่งมากๆเลยอะ มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือน มันน้อยใจอะว่าแบบทำไมปัญหาเรื่องความรักมันเยอะอย่างนี้นะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่างานเงินโอเค แค่นี้พอ เรื่องความรักนะคะ ถ้าไม่โอเคกลับมาดูแลใจตัวเองเยอะๆ เชื่อมั่นศักยภาพที่คุณมี เชื่อว่าคุณเนี่ยมีดีในตัวเองนะคะ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจ หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรนะคะ ให้วางใจของคุณไว้ที่ใจของคุณเอง แล้วมันจะปลอดภัยค่ะ คุณจะไม่รู้สึกดราม่า แล้วก็สำคัญมากๆนะคะ มกราเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณรีเซ็ตชีวิตใหม่ คุณจะตั้งโจทย์ใหม่กับชีวิต จะเปลี่ยนนะคะ หรือตารางสิ่งที่คุณเคยมุ่งมั่นอยากจะทำ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ อาจจะมีความฝันแบบใหม่ อาจจะมีเส้นทาง passion ในชีวิตใหม่ๆ คุณอาจจะต้องการไปช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น ต้องการทำสิ่งดีๆให้กับโลกนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะคะ จากประสบการณ์หรือศักยภาพที่คุณค้นพบในช่วงมกรา มีอะไรที่คุณจะต้องเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องของความรักอย่างที่เตือนไปอะค่ะ พลังงานมันเป็นพลังงานกลุ่มนะ เพราะงั้นจะมีหลายอย่างหน่อย ก็อันไหนที่รู้สึกว่ามันน่าจะใช่สิ่งที่เราต้องระวังอะค่ะ ก็ให้เช็คเรื่องนั้นดีๆนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คพลังงานส่วนตัวค่ะ สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อดวงรายเดือนมกราคม มาเช็คพลังงานเดือนมกรานะคะ ต้นปีจะมีอะไรกันนะ เรื่องราวที่คุณจะเจอนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะที่ตัวคุณมี มันเป็น เรื่องที่คุณเคยพบเจอค่ะ การเปลี่ยนแปลง การตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอดีตที่คุณเรียนรู้มาแล้ว มันถึงเวลานะคะที่จะต้องปล่อยความยึดติด ความรู้สึกที่อดทนมานานๆแล้วนะคะ มันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องตัดสินใจอะว่าคุณจะเลือกอะไร คุณจะเลือกปล่อย ออกจากกันไป หรือคุณจะเลือกเริ่มต้นใหม่ จะมีคนเก่านะคะกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นชาวพิจิกนะคะ หรือว่าชาวสิงห์ หรือว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เป็นการรีเทิร์นกลับมานะคะ เพื่อขอรับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกระหว่างกันและกัน มันมีสิ่งที่คุณเองนะคะ ปฏิเสธที่จะ ไปหาหรือว่า มันเหมือนกับคุณไม่กล้าตัดสินใจอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกกล้าๆกลัวๆนะคะ ในความสัมพันธ์ช่วงนั้นมากๆ อาจจะมีหลายอย่างนะคะที่คุณเองก็รอคอยเขามานานนะ แต่ว่าต่างคนนะคะจะต่างมีในเรื่องของอีโก้ การที่แบบไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่กันและกัน หรือว่าความหึงหวงที่มันไม่ค่อยมีเหตุผลน่ะ แต่ว่าเดือนนี้ต้องเป็นอะไรที่คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะเอายังไงกับคนที่กลับมาคนนี้ หรือว่าคนที่อายุน้อย หรือคนที่คาราคาซังกันอยู่นะคะ ไม่ชัดสักทีว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน แล้วก็มันอยู่ในช่วงเวลานะคะที่คุณสามารถที่จะเชื่อได้นะว่าโอกาสมันมีอยู่จริง คือเหมือนไพ่แนะนำเขาบอกมาดีอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอ่ะอยู่ในการจัดสรรของ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล แล้วก็นางฟ้านะคะ เขาพยายามส่งข้อความหรือว่า Angel number นะคะ มาให้กับคุณว่า ตื่นจ้า ตื่น ขอให้ตื่นมาสู่ความเป็นจริง อย่าไปคิดแต่แง่ลบ หรือว่าอย่าไปกลัวแต่เรื่องเก่าๆ ที่คุณเคยเจอ เขาอาจจะเคยทำไม่ดีเอาไว้นะคะ หรือความสัมพันธ์มันเคยจบกันแบบ ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้มาก่อนน่ะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะยังฝังใจอยู่ แต่ขอให้เชื่อนะคะว่าคุณสามารถเป็นอิสระจากความรู้สึกเก่าๆได้ แล้วก็สามารถที่จะไปในรูปแบบที่มันมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมได้ พลังงานมันจะมีทั้งนะคะ คนที่อยากกลับไปรีเทิร์น และก็คนที่อยากออกจากความสัมพันธ์ที่มันวกไปวนมา คุณจะตัดสินใจได้อย่างสมเหตุสมผลแล้วก็รอบคอบในเดือนนี้ แต่ว่าวิธีการที่จะช่วยให้คุณนั้นแบบ เชื่อมต่อกับความรู้สึกข้างในลึกๆอะค่ะ มันจะต้องแบบหยุดแล้วก็ฟังตัวเองก่อน ก่อนที่จะเลือกนะคะ ให้นึกถึงความทรงจำ อดีต หรือว่าการสื่อสารพูดคุยความเชื่อมโยงที่ผ่านมาระหว่างเขากับคุณก่อน เราก็เลือกในสิ่งที่คุณเองรู้สึกไปเลย ไม่ว่ามันจะเป็นการแยกจากกันไป หรือเป็นการนะคะ กลับมารีเทิร์นเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณสามารถตัดสินใจได้ทั้งสองทาง และขอให้เชื่อค่ะว่าคุณมีอำนาจนะในการเลือก คุณมีอำนาจที่จะเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณจะเป็นเหมือน คนที่เป็นผู้ตัดสินชะตากรรมอะค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงต่อ แล้วก็อีกฝ่ายนะคะจะยอมรับการตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าเขาจะมีอีโก้เยอะแค่ไหนก็ตาม หรือว่าคุณเองจะ รู้สึกถึงความยากในการตัดสินใจแค่ไหนอะค่ะ แต่ขอให้ฟังเสียงข้างในใจลึกๆค่ะ เพราะว่าถ้าหากคุณไม่ฟังความรู้สึกตัวเอง และคุณใช้แค่เหตุผลอย่างเดียวอะค่ะ มันอาจจะทำให้คุณเสียใจ ในภายหลังก็ได้นะคะ เพราะงั้นฟังแล้วก็ใช้ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะในการนำทาง อย่าตัดสินเพราะแค่ว่ามันเป็นเรื่องที่คุณกลัวหรือว่าคุณเคยเจ็บกับมันมาก่อน แต่ขอให้คุณตระหนักถึงสิ่งที่คุณ จะรู้สึกเสียดายอะถ้าคุณไม่ได้ทำหลังจากนี้ ที่มันยังค้างคาใจคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกค่ะ แล้วจักรวาลจะจัดสรรให้กับคุณ เพราะงั้นขอให้เชื่อมั่นนะคะ ศักยภาพในตัวเอง เดือนนี้คุณจะเป็นผู้กุมบังเหียนนะคะ ความสัมพันธ์ว่าคุณจะเลือกยังไงกับคนคนนี้นะคะ และใครที่อยากจะได้ไกด์ไลน์ในการเช็คพลังงานส่วนตัวก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการสมัคร FC ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ